Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะ Bunny อาค่ะ ตอนนี้พวกเราเพิ่งเลิกงานกันอาอยู่กับแก๊งลิงเถื่อนค่ะ ตอนนี้มาที่บ้านหญิงที่โลตัสค่ะ เรามาทานข้าวกันก่อนกลับ วันนี้วันศุกร์รถติด
แล้วนะอยู่ร้านแม่สีเรือนอ่ะ
อ้าว แอบมันเราอยู่บ้าน แม่สีเรือน ไม่ใช่อะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
บ้านหญิง
บ้านหญิง บ้านหญิงอยู่ไหนวะ เราอยู่บ้านแม่สีเรือนค่ะ วันนี้เอาถึงไหนแล้วโอเค วันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์รถติด พวกเราก็เลยมาแวะกินข้าวกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหิวข้าวบนท้องถนน แล้วก็จะหงุดหงิดแล้วก็จะงองแงงอยู่บนรถนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้าง
นี่เลยอย่างแรกตำปูปลาร้าค่ะ อันนี้ลาบหมูเพื่อนๆพอใส่กินอะไรคะ น่ากินมากค่ะ Bunny ซูกินใช่ค่ะ Bunny ซูกินข้าวกะเพราค่ะ นี่คือหิวโมโหหิวนิดนึงเราจะไม่ถ่ายนาน
ค่ะส่วนอานะคะ อารอได้คนสุดท้ายเลย เขาบอกว่าได้สั่งไปก่อนนะ แต่ว่าได้คนสุดท้ายเป็นลูกเมียน้อย เปล่าลูกเมียน้อย นี่ได้พอดีเลยกำลังบ่นได้พอดีเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวขี้เมาทะเลนะคะ แล้วยังไง
ขอตัวไปกินก่อนนะคะวันนี้วันศุกร์นะคะรถติดใครที่อยู่บนท้องถนนก็ใจเย็นๆนะหายใจลึกๆอย่าใช้อารมณ์กันนะคะขับรถด้วยความไม่ประมาทนะคะ บ๊ายบาย